วันนี้นะครับจะขออนุญาตมาแนะนำเสื้อครับที่หากใครหลายคนเนี่ยกำลังมองหา item ใหม่ๆครับที่จะมาช่วย dress down look ความเป็นทางการแบบเก่าๆ แต่ยังได้กลิ่นอายหรือความมีสไตล์ แล้วก็ยังเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราในช่วงนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมบูมจาก The Decorum นะครับ ก็จริงๆแล้ว item ของในร้านเราเนี่ยจริงๆมีค่อนข้างหลากหลายครับ ถ้าใครหลายๆคนอยากมองหา item ที่จะมา dress down look เนี่ยนอกจากเสื้อเชิ้ตที่เป็น Oxford Button Down เนี่ยเราเองก็ยังมีตัวที่เป็นโปโลเสื้อ knit แล้วก็ตัวที่เป็น cabana shirt ครับ กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าจะ เห็นกันไปบ้างแล้วครับ ตัวที่เป็นตัว knit แล้วก็ยังมีตัวที่เป็น Vice Shirt นะครับ ซึ่งใครหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็ได้ลองใส่หรือลองเห็นไปแล้ว คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราอยากจะนำมานำเสนอ เพราะว่าตัวนี้เองเราได้แรงบันดาลใจครับมาจากตัวที่เป็น Loop Collar เรียกว่าเป็น item ที่ได้รับความนิยมในช่วง หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วกัน แล้วเราก็เอาตัวนั้นเนี่ยมา break down ความเป็นทางการของตัวมันลง แต่ยังคงกลิ่นอายของความที่เป็น Double Pocket แล้วก็ตัวที่มี flap slap เป็นฝากระเป๋าสองข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเลือกนำเสนอออกมาให้ทุกท่านได้ลองใส่กันในวัสดุที่เป็นตัวลินินผสมโพลีนะครับ ซึ่งการมีลินินอยู่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้มีความยับยากอยู่แล้ว ดูแลง่ายใส่สบาย ซึ่งตัว White Shirt ของเรานะครับได้ inspiration มาจากตัว Loop Collar Shirt ครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆจะมี detail ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมในช่วง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ก็คือตัวกระดุมเม็ดบนสุดเนี่ยมันจะมีห่วงสำหรับติดกระดุมอยู่ เวลาเขาใส่กันเนี่ยเขาก็จะปิดเก็บเข้ามาช่วงบริเวณเม็ดบนทำให้ดูมีความเป็นคลาสสิกแล้วก็เป็นที่นิยมในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นั้นนะครับที่ผมแจ้งไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่เป็นฝากระเป๋า Double Pocket ที่มี flap slap นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นได้รับความนิยมมากเลยแหละในช่วง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เราก็เลยนำส่วนผสมนะครับของทั้งสอง detail ที่ได้รับความนิยมนี้แหละมารวมอยู่ในตัว White Shirt ของเราครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็นำเสนอออกมาด้วย Material ที่เป็นลินินผสมโพลีนะครับ เพื่ออยากที่จะให้สัมผัสในการใส่รู้สึกสบายเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา ด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้ลุคของความเป็นคลาสสิก แล้วก็มี detail ที่มีกลิ่นอายของความเป็น หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ อยู่นะครับ
ครับผมก็ลุคของวันนี้ครับก็เป็นเสื้อของไว้นะครับเป็นสีโอรสนะครับแล้วก็กางเกงยีนของ Resolute นะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์สีขาวนะครับแล้วก็รองเท้าของ The Resort นะครับทำให้ลุคดูสบายชิลๆขึ้นครับใส่เดินเที่ยวเล่นใส่ชายหาดก็ได้
เนื่องจากตัว White Shirt ของเรานะครับตั้งใจนำเสนอออกมาให้ใส่ในลุคสบายๆแหละ เราก็เลยเอ่อออกแบบหรือดีไซน์ออกมาเนี่ยให้สามารถใส่เข้าไปในกางเกง หรือใส่ออกนอกกางเกงแบบสบายๆก็ได้นะครับ จะแนะนำว่าวิธีการเลือกของตัว White Shirt ของเราเนี่ยครับอยากจะให้ดูที่ช่วงไหล่เป็นหลัก ให้ช่วงไหล่เนี่ยมีความพอดีอาจจะ oversize นิดๆก็ยังได้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาใส่เนี่ยยังรู้สึกสบายตัว แล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปครับผม โดยรุ่นนี้เนี่ยนะครับเรามีตัวเลือกออกมาให้มากกันถึง สี่ สีเลยนะครับ ก็จริงๆ สี่ สีเนี่ยอาจจะเป็นสีสีที่ไม่ค่อยได้เห็นใน selection ของสีอื่นๆ ในรุ่นอื่นๆ ของเสื้อผ้าในร้านเรานะครับ ก็จริงๆ ตัวนี้ด้วยความที่เส้นใยมีความพิเศษจริงๆ เราเลือก detail ให้มีการทอเส้นใยสีขาวกับเส้นใยที่เป็นสีนะครับสลับกัน คราวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความเหลือบๆ ไม่ได้เห็นเป็นสีเดียวซะทีเดียวนะครับ จริงๆ อันนี้เรียกว่าเป็นเอ่อ salt and pepper effect นะครับ ก็สีสีที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีทั้งสีที่เป็นสีฟ้าครับ ชื่อนี้ก็เราตั้งชื่อให้เป็น cobalt blue นะครับ แล้วก็จะมีอีกสีที่เป็น โอโรส ที่เป็นเหมือน dusty pink หน่อยๆนะครับผม แล้วก็ตัวที่เป็นสีกากีที่เป็นสีเขียว ส่วนที่ใครยังอยากได้ความสบายๆที่มีความเคร่งขรึมอยู่เนี่ยเราก็ยังมีสีดำให้เลือกเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
สวัสดีครับผมพลนะครับ วันนี้ผมเลือก white shirt กับสีกากีนะครับ มา match กับกางเกงผ้าวูลสี light brown ครับ ให้รู้สึกความ dress down ลงหน่อย แต่ก็ยังแบบมีความสนุกอยู่บ้างครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาลอง match ทำ total look styling ให้ทุกๆคนดูกันว่าสามารถนำเสนอออกมาได้ด้วยลุคแบบไหนบ้าง แล้วก็ matching กับ item อะไรที่ทางร้านแนะนำได้บ้างนะครับผมครับก็สำหรับลุคนี้นะครับผมเลือก match สีจากตัว white shirt ครับที่เป็นสี cobalt blue ครับกับตัวกางเกงสี navy ครับแล้วก็ break down ด้วย เจ เอ็ม Weston สีที่เป็น dark brown นะครับผมก็จะได้ลุคที่มีความสบายๆครับครับสุดท้ายนี้นะครับก็จะฝากตัว white shirt ของเราไว้นะครับ ก็เผื่อเป็น item อีก item หนึ่งที่ใครหลายๆคนนะครับอยากจะลอง dress down look นะครับจากการใส่เสื้อเชิ้ตแบบเดิมๆ ก็ลองพิจารณาตัว white shirt นี้ดูได้นะครับผมก็นอกจากจะใส่สบายแล้วก็ยังเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราในช่วงนี้ด้วยครับ